สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่พลังงานของชาวธาตุไฟเนาะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นก็ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณ ก็สามารถนำคำแนะนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูกันพลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะไพ่มีขึ้นหกเหรียญนะคะ The Emperor มีพลังงานสองถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้า แล้วก็มี The Devil นะคะ มันมีการแชร์ลิงมุมมองอะไรต่างๆ มนว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณเองดูแบบกำลังประเมินทิศทางแนวทางต่างๆในความสัมพันธ์อยู่ไหม มันเหมือนมีการมอง มีการส่อง มีการประเมินกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ เหมือนนำ experience นำประสบการณ์สิ่งต่างๆมาใช้ในการคิดวิเคราะห์ว่า เราจะเดินหน้านะคะ ทิศทางของตัวเราเนี่ยไปในทิศทางไหนเนาะ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่น่าจะกำลังมีโอกาสทางความรักเข้ามาบางคนนะมันต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่คุณรู้สึกดีถูกใจใช่เลยด้วยนะ มีแนวโน้มในการที่แบบจะต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ให้พลังงานที่เป็นการแชร์ลิงเรื่องราวต่างๆเนาะ แชร์ลิงมุมมอง เรื่องราวในสิ่งที่เกิดขึ้นมีแรงดึงดูดดูมีความน่าค้นหาบางอย่างขึ้นมา แล้วก็มันดูมี passion อะคือมันรู้สึกว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่การให้การรับหรือว่าสิ่งต่างๆมันไปด้วยกันได้ มันแชร์ลิงร่วมกันได้ ให้ความรู้สึกถูกใจโดนใจใช่เลยประมาณนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะ ก็มันว่ามี passion ในการที่จะเดินไปในในทางที่ใช่อะเรามีความมั่นคงให้กับตัวเอง แล้วก็ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณใช้เหตุและผลมากขึ้น มี The Emperor ขึ้นมาด้วย มี The Devil ใช้เหตุผลในการคิดในการตัดสินใจนะคะ บางคนเนี่ยมีแรงดึงดูดกับสิ่งต่างๆในช่วงเวลานี้ด้วยนะ ช่วงนี้หรอ มนว่าคุณ คุณค่อนข้างดูแบบ ดูน่าค้นหา อืม อาจจะได้ดึงดูดใครบางคนเข้ามาในชีวิตเนาะ จริงๆมองว่าช่วงนี้ชาวธาตุไฟน่าจะได้เจอได้เจอโอกาสที่เข้ามาแล้วมันมีความคลิก อ่ะ มันมีความใช่เนาะ แบบมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันคล้ายกันกับคุณก็ได้นะคะ คุณมองหาอะไรที่ตรงใจถูกใจ เท่านั้นเลย อ่ะ ไปกันต่อทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นยังไงอีก passion ความรู้สึกเนาะเก้าดาบนะคะ เจ็ดดาบค่ะ แบบไม้เท้าค่ะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็สามดาบ รูปแบบของโอกาสการฟื้นฟู การฮีลความรู้สึกนะคะ ที่เกิดขึ้น แล้วก็มันมีการสเต็ปของการไปต่อ การส่งข้อความ การที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ มาจากใครบางคนในเร็วๆนี้นะคะ มันว่าแนวทางที่เกิดขึ้นน่ะ มันจะมีแนวทางของความคิดเยอะ ความคิดมาก ความกังวลใจ กับเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นด้วย มีพลังงานเก้าดาบนะคะ เออ ขึ้นมานะ เรารู้สึกว่ามันมีความกังวล มีความคิดเยอะ มีความคิดมาก แล้วก็มันว่าคุณระ คุณระแวดระวังเหมือนกันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ คือมนว่าคุณเหมือนกับชั่งน้ำหนัก ชั่งใจ เผื่อใจ แล้วก็ไม่ได้วางใจใครที่แบบเข้ามาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เออ เหมือนว่าคุณก็มีแนวทางในการแบบ ในการคิดวิเคราะห์ของตัวเองอยู่ว่าแบบอะไรเป็นยังไงเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวทางที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นยังไงอีกเนาะ มาดูกันพลังงานเพิ่มเติม คิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะได้เจอกับข้อความข่าวดีหรือว่าการอัปเดตเรื่องราวที่รอคอยพลังงานมันเหมือนกับมีการ healing มีการฟื้นฟู มีการขอโทษยกโทษการให้อภัยประมาณนี้นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรที่มันหนักหน่วงถึงความรู้สึก แล้วก็อยากจะปลดล็อกหรือว่าอยากจะมา healing ความรู้สึกกับพลังงานตรงส่วนนี้ด้วยก็ได้นะ มันมองว่าเป็นทิศทางพลังงานประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะจะเป็นยังไงอีก พลังงานเพิ่มเติม ใครที่เขากำลังนะคะ แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้คะ มาดูซิใครที่กำลัง แอบหึงแอบหวงชาวธาตุไฟอยู่ ในช่วงเวลานี้ ไพ่ขึ้น Justice นะคะ มีสี่ไม้เท้า สองเหรียญ หกไม้เท้า แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ มนว่าคนคนนี้มีพลังงานความแฟร์ เออ ความแฟร์ ความยุติธรรม มีแนวทางในการแบบ มีความมั่นคงเกิดขึ้น มีการ balance ความรู้สึก นะคะ balance ไปในทิศทางที่แบบ จะปรับตัว เออ คือมนมีความรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ใน โหมดของความแบบการปรับตัว การจัด priority ในชีวิต การจัดลำดับความสำคัญ การจัดสรรเวลาเนาะ ให้มันเข้าที่เข้าทาง มี passion มีความมั่นคง ทางความรู้สึก ให้ ทิศทางแนวทางในเรื่องราวของแบบ ความมั่นคงทางการงาน การอยากไปต่อในเวที่ใช่ ในทิศทางที่เหมาะสม passion พลังงานความรู้สึกเนาะ ก็ อาจจะอยากต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้น มีพลังงานความสุขอะ มีพลังงาน happiness ความสุขในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ การแบบ balance อย่างเงี้ยค่ะ มันมองว่าณจุดเนี้ยมันเป็น เหตุผล เป็นอะไรที่เป็นความแฟร์ เนาะ แล้วก็ให้ความมั่นคงมั่นใจกับตัวของเราเอง มีความแฟร์ มีความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นในแนวทางที่แบบ วางเอาไว้อะ คือมนว่าคนคนนี้เขาเป็นคนตัดสินใจหรือทำอะไรด้วยเหตุและผล ไม่ได้เป็นลักษณะของความแบบ ใช้อารมณ์ อืม ใช้อารมณ์ในการตัดสินในการแก้ไขปัญหานะคะ เป็นคนมีเหตุมีผลเลย แล้วก็ ค่อนข้างเป็นคนที่แฟร์ แฟร์กับสถานการณ์ภาวะแวดล้อมต่างๆ แบบแฟร์ในรูปแบบที่แบบ เออ มันมีการ ให้การรับในความสัมพันธ์ที่ดูว่ามันเท่าเทียม หรือว่าดูว่าไปด้วยกันได้ ให้ความ ความ fair game กับความสัมพันธ์ตรงนี้ เข้ามาพร้อมความมั่นคง การไปต่อ จะแสดงออกให้คุณได้เห็นถึงความพยายามนะคะ แล้วก็การ balance ความรู้สึก มันมีในรูปแบบของโอกาสพลังงานความสุขเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยเนาะ เพราะมันเป็นพลังงานแบบ happiness อะที่จะเกิดขึ้นความพึงพอใจนะคะ กับตัวเองนะ แล้วก็มนว่าเขามีทิศทางที่มันเป็นการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้นเนาะ แนวทางตรงนี้นะคะ คิดว่าเขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจอะไรที่เป็นเป้าหมายหรือเป็นปลายทางที่เขาอยากจะทำให้มันแบบ success มันว่ามันก็มีโอกาสที่จะ success ในแบบที่เขาตั้งใจนะคะ เป้าหมายปลายทางแบบเต็มที่เลยทีเดียว เดี๋ยวเราขอไปดูกันต่อว่าคนคนนี้เนาะทำไมเขาถึงแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ เออ ในช่วงเวลานี้นะ ทำไมเขาถึงแอบหึงแอบหวงชาวธาตุไฟคะ ชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูอยู่ในช่วงเวลานี้นะ อ่ะ มาดูกัน ไพ่ขึ้น The Moon นะคะ มีพลังงาน สองไม้เท้า มีพลังงาน สิบไม้เท้า หนึ่งเหรียญ แล้วก็มี สามไม้เท้าขึ้นมาเนาะ การไปต่อทิศทาง การวาง step อะเหมือนว่าคนคนนี้เป็นคนทางไกลปะ อาจจะไม่ได้เจอได้เจอคุณบ่อยไหม แล้วก็ เพราะว่าเขามองว่ามุมมอง แนวความคิดทัศนคติ หรือว่าความเป็นตัวคุณน่ะ ค่อนข้างตอบโจทย์พลังงาน partner ที่เขามองหาที่เขาตามหา ดูแบบเรียกว่าคิดถึง ดูมีความกังวล คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณ แล้วก็พูดถึงโอกาสทางความรัก อะ โอกาสทางความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นเนาะ passion การไปต่อพลังงานความแบบพยายามสำเร็จ เขามองว่าแบบ มันว่าเขาคิดว่าเขาต้องใช้ความพยายามมากอะ เออ ในการที่จะต้องพยายามไปกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ต้องใช้ความพยายามมากในการที่แบบจะต้องให้โอกาสตัวเองในการได้ไปต่อหรือว่าได้มี step ที่มันเป็นความมั่นคงมั่นใจหรือว่าไปไปต่อได้ คือเขามองคุณเป็นพลังงาน partner ไง มุมมองแนวความคิดอะไรต่างๆของคุณอะ มนต้องบอกแบบนี้ ทัศนคตินะคะ ค่อนข้างตอบโจทย์ อ่า สำหรับคนคนนี้เลย ตอบโจทย์จริงๆนะคะ แบบว่าให้พลังงานที่มันแบบ โอเค รู้สึกว่าคนคนนี้แนวทางความคิดต่างๆเนาะ คุณเป็นคนทำงานหนักไหม คุณแอบเห็นว่าเขาอาจจะเครียดหรือว่ากดดันตัวเองนะคะ เพราะว่าอาจจะมองคุณเป็นพลังงานที่แบบ อยากรู้จักอยากไปต่อมองคุณเป็นโอกาสที่หยิบยื่นมามีข้อเสนอที่แบบ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากพลาดโอกาสตรงนี้แหละมันเลยรู้สึกว่าเขาก็แอบหึงแอบหวงเพราะว่าณช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนกับเขาอาจจะอยู่ไกลหรือเขาอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ หรือมันเหมือนกับมีจังหวะของการรอคอยซึ่งกันและกันอะเพื่อจังหวะ เวลาที่ใช่หรือจังหวะเวลาที่มัน ลงตัวสมดุลนะคะระหว่างกันและกันเนาะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูทิศทางพลังงานกันเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอีก มนขอดูหน่อยว่าถ้าในส่วนของพลังงานต่อจากนี้จะเป็นยังไง คนคนนี้นะคะ เออมนขอถามหน่อยเขารู้สึกยังไงอืม กับชาวธาตุไฟนะชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ ราศีธนูนะคะเขารู้สึกยังไงเอ่ย Queen of Wands นะคะ Seven of Swords มีพลังงานสองถ้วยนะคะ มีพลังงานสามเหรียญแล้วก็ The Empress พลังงานที่เข้ามามันมีในรูปแบบของ Passion รูปแบบของ สเต็ปการแบบ มีความแบบมาด้วยหวังอะไรบางอย่างเหมือนกันคือมันรู้สึกว่าบางคนที่เข้ามา ความรู้สึกเขาอะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาระแวดระวังคุณนะ หรือแบบมันมีอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้พูดกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะมีการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือมันมีเป็นพลังงานที่แบบ ระแวดระวังกันเอออาจจะประสบการณ์ที่ผ่านมาอาจจะเคยถูกแทงข้างหลังหักหลัง เสียใจอะมันเลยรู้สึกว่าพลังงานประมาณนี้มันก็มีความระแวดระวังสูงเหมือนกัน ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมามีสามเหรียญ การอยากพัฒนาเนาะเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะพัฒนาได้ คุณกับเขามีอะไรที่เหมือนเหมือนกันมีอะไรที่ถูกใจมีจุดที่รู้สึกว่าคลิก คุณน่าจะตอบโจทย์คนรัก partner ในอุดมคติของเขาด้วยเขามองคุณเป็นคนที่ perfect มากๆเลยคนหนึ่งนะคะการเงินการงานชีวิตส่วนตัวอะไรต่างๆมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความพร้อมนะคะ เออสมมุติคนภายนอกมองมาก็จะรู้สึกว่าเออคุณก็มีความพร้อมนะการงานการเงินคือพร้อมที่จะมีคนรักได้ ประมาณนี้มีความมั่นคงนะคะมี passion ที่ทำให้เขาอยากไปต่อ มันก็จะต้องแสดงออกมาแหละว่ามันมีจุดที่คลิกกัน แล้วความรู้สึกเขาอะเป็นการอยากขยับความสัมพันธ์ อ่า ขยับความสัมพันธ์ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากหันหน้าเข้ามาพูดคุยปรึกษาหารือระหว่างกันและกัน หาจุดที่ลงตัว หาจุดที่คลิกกัน คือเขามองว่าคุณกับเขามันมีจุดที่เชื่อมต่อกันเยอะมาก ความชอบไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ เนาะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะ จะเป็นยังไงในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ไพ่ขึ้นสี่เหรียญนะคะ King of Cups Wheel Fortune นะคะ มีพลังงาน The Devil แล้วก็มี Justice ขึ้นมา เป็นรูปแบบของพลังงานความแฟร์ ความยุติธรรมบางอย่างที่จะเกิดขึ้น การ take action เนี่ยมนว่าก็จะเป็นไปด้วยเหตุและผลนะ มันมีแรงดึงดูดระหว่างกันและกันเนาะ เป็นจังหวะของการรอคอย จังหวะโอกาสที่ใช่ มีรูปแบบโอกาสทางความรักที่โอเค ที่จริงใจ ให้พลังงานที่เรารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานการ support ในเรื่องของความรู้สึก ถ้าคนคนนี้เข้ามาก็จะให้การ support ในเรื่องของจิตใจที่ดี หรือมีการแบบเก็บความคิดความรู้สึกบางอย่าง คือเหมือนว่าเขาจะทำอะไรด้วยความรอบคอบ ฉะนั้นสิ่งที่เขา take action หรือแสดงออกมาคือคิดมาเยอะแล้วคิดมาอย่างดี เป็นจังหวะของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แรงดึงดูดต่างๆ การให้ความแฟร์ในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้พลังงานที่แบบโอเคล่ะดีต่อใจนะ มนว่าเป็นจังหวะของทิศทางการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยทีเดียวอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ แปดดาบนะ The Strength นะคะ Queen of Swords มีพลังงาน Temperance นะคะ ก็มีพลังงาน Queen of Cups เนาะ น่าจะเป็นจุดในช่วงเวลาที่คุณเองก็ต้องบอกนะ คุณก็ยังมีกำแพงของความรู้สึก แต่มนมองว่าคุณมองว่าเออถ้ามันพยายาม มัน manage ได้ มันแบบเป็นสิ่งที่คุณบริหารจัดการได้ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อะ อันนี้มนมองว่ามันมีทิศทางของการไปต่อได้ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร แต่ว่าถ้ามันเป็นอะไรที่ยาก หรือดูในเรื่องของความมั่นคงมั่นใจต่างๆ อ่า ที่แบบ คือมันจะต้องอาศัยการตัดสินใจที่ชัดเจน เดี๋ยวเร็วๆเนี้ยคุณจะมีแนวทางที่ชัดกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทิศทางที่ดีขึ้น มีพลังงานในรูปแบบของโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในสเต็ปในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มันว่ามันจะมีพลังงานการเป็นผู้ให้ความรู้สึก แล้วก็อะไรที่มันมีความเซนซิทีฟบางอย่างนะคะ มนว่าถ้า คุณรู้สึกยังไง อยากแสดงออกยังไงก็แสดงออกได้นะอ่ะเรามาดูสิว่าคำแนะนำจากไพ่ไพ่อยากบอกอะไร มีพลังงานแปดถ้วยนะคะ มีเด็กถือดาบ สี่ดาบ ก็ Six of Swords Six of Swords คือหกดาบเนาะ หูไพ่ดาบแบบเยอะมาก เอาจริงๆนะมนว่าถ้าอะไรที่ไม่แน่ใจเราส่องเราประเมินดูก่อนไพ่พูดถึงการวิเคราะห์นะคะ analytical การนิ่งได้เราดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ไปก่อนแล้วที่สำคัญอะปัญหาที่มันรบกวนเราคุณ move on ได้นะ เออ คุณ move on จากปัญหานั้นๆ แล้วคุณใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว คือฟื้นฟู healing ตัวเอง ให้มันโอเคอะให้โอเคจริงๆ ให้พลังงาน ให้พลังกายพลังใจในการที่แบบเราอยากจะไปต่อข้างหน้าแล้วเลือก way ที่ใช่อะมันว่าบางอย่างถ้ามันไม่ใช่คุณก็แค่เดินหันหลังให้จากปัญหาหรือสถานการณ์นั้นได้นะคะ เพราะคิดว่าคุณอาจจะมีโอกาสที่เข้ามาหลากหลายด้วยนะ อ่ะ เราไปดูลัคนาราศีกันนะ ชาวธาตุไฟ จะมีใครบ้างพฤษภ กรกฎ ตุล แล้วก็มังกร โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ